เนี่ยได้ประมาณนี้ครับ ได้เวลาไปดักกุ้งแล้วครับอันนี้ประมาณ หกโมงนะครับหกโมงนี่นะครับสภาพการไปดักกุ้งนะครับเราจะมีรถพ่วง นี่ครับรถคู่ใจ รถคู่ใจครับรถคู่ใจนี่รถพ่วงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีรถพ่วงของเรา นะครับแต่งชุดดักกุ้งครับเลิกงานแล้วครับเลิกงานแล้วไปมาชมบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นทางไปดักกุ้งนะครับมาดูเขาอยู่ประมาณนี้ครับเขาทำไร่ทำนากัน ถนนหนทางแบบนี้นะบรรยากาศนะครับ หกโมงกว่าๆนะครับหกโมงหกโมงบรรยากาศทางไปดักกุ้งนะสามร้อยครับตอนนี้นะครับ นี่ นะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับทางไปให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ บรรยากาศชมทุ่งโอ้ดูสวยงามมากนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ เส้นทางนี้ลาดยางเข้าไปแล้วครับเข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ หมู่บ้านน่าจะเป็นบ้านโคกบ้านโคกทางเข้าไปบ้านโคกหนองแสงก็ได้นะครับตรงนี้ครับ บรรยากาศเพชรบูรณ์ครับบรรยากาศเพชรบูรณ์ ถึงที่หมายแล้วที่เราจะลง ที่ดักกุ้งครับนี่สระนี้นะครับสระนี้ น้ำโอ้น้ำ พอกำลังพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็เรียกสระประมงนะครับ หาปูหาปลาได้นะครับ หาปูหาปลากันได้นะครับตอนนี้ถึงที่จอดรถแล้วนี่ บรรยากาศอย่างนี้นะครับ นี่วันนี้ยังไม่มีใครมาดักเลย ดักกันหลายคนนะครับเนี่ย นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนา ถนนติดถนนนะครับ นี่รถคู่ใจ พ่วง มาดูวิธีการดักเลยนะครับ อ่าครับมาดูวิธีดักเลยครับนี่ นี่ครับออกมาอย่างนี้นะครับออกมาแบบนี้ นี่ครับ กลางแบบนี้นะครับนี่ อันนี้โฟมลอยหมายไว้นะครับมันจะลอยเห็นนะส่วน ส่วนนี้ก็เป็นอาหารที่ใส่เหยื่อนะครับกับ กับป๋องนะครับอ่าขวดน้ำนะครับขวดน้ำแล้วก็เจาะรูนะครับเจาะรูเอาเหยื่อใส่ในนี้นะครับ มา นี่ครับอยู่ประมาณนี้มาดูเลยครับมาดูวิธีการดักเลยนะครับ นี่แบบง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลย อืมอย่างนี้นะครับ วางมาเลย จะลอยแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับดักไปให้จมไปเลยนะครับให้จมไปเลย อันนี้เราก็มาดักอีกนี่ครับ ไม่ต้องดักห่างกันก็ได้นะครับดักใกล้ๆกันก็ได้นะครับ นี่ครับ ในวิธีดักนะครับ อ่าเดี๋ยวหมุนหมุนกล้องมาทางนี้นิดนึง เนี่ยเนี่ยวิธีดักนะครับ นี่ดักไปเรื่อยๆนะห่างกันนิดหน่อยนะครับ ลงไปเลยโยนลงไปเลยอย่างนี้นะครับ จะลอยมันเองเลยนะครับ ครับ นี่ครับ ถุงใส่ นี่ครับแล้วก็เราพายไปเลยนะครับอ่านะครับตอนนี้ นี่ก่อนนะครับหนึ่งได้เท่านี้วันนี้ไม่ติดครับวันนี้ไม่ติด ติดไม่เยอะวันนี้ใส่ลึกหน่อยใส่น้ำลึก เนี่ยดูดูดูเดี๋ยว นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับ
ถุงบ่ติดห้อยก็บ่ติดแย่บ่ติดหลายสิแต่
ได้ประมาณนี้เด้อมือนี้บ่ติด บรรยากาศเป็นกับบรรยากาศด้วยครับ ได้ หลังละ ขีดครึ่งขีดนะครับหลังละขีดครึ่งขีด
เอาไม่คือ บ่ได้มัด
โอ้นี่บริมัดโอ้ยังอยู่เนาะ
บ่ได้มัดอะไรมันมันมันหลุดหรือมัดงั้นก็ถูกไง
เออ
มันบ่มีบ่ได้มัดมันจะไปอยู่ได้ไง
ประมาณนี้ ได้อยู่หรอกมือนี้ ได้อยู่ประมาณโลกว่า ที่ดัก นี่ครับหลังหนึ่งติดประมาณนี้ สองหลังได้แก้วหนึ่ง นี่ครับได้ประมาณนี้ เนี่ยได้ประมาณนี้ครับ
ไปช่วย ตั้งตรงนี้
ได้ประมาณนี้นะครับดักกุ้ง ตอนนี้ไม่ติดวันนี้ไม่ติดเลย
ติดกล้วยติดกูอีกหลาย
ได้อยู่ประมาณโลนึง